สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับมาชมนะครับตัวนี้ แผ่นปิดมอเตอร์และแบตเตอรี่นะครับ BYD atto สามนะครับ วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แข็งแรงนะตัวนี้ ตัวแผ่นตัวนี้เป็นมอเตอร์การ์ดนะครับ ป้องกันมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นผลงานที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะตัวนี้ นะครับ ครับกล้อง ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว ป้องกันแบตเตอรี่นะครับ นะครับ มีรูระบายอากาศนะครับรูระบายน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีรูระบายน้ำด้วยนะครับ การติดตั้งนะครับ ติดตั้ง ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ สิบ นะครับ ตัวท็อปนะครับ มีรูสำหรับร้อยน็อตอยู่แล้วนะฮะ งานตรงรุ่นนะครับ รูไม่มีเจาะ ทุกจุดนะครับ งานตรงรุ่นนะครับ งานตรงรุ่นนะฮะ ตัวติดตั้งมีช่องระบายอากาศนิดนึงนะครับ ไม่ได้แนบกับแบตเตอรี่โดยตรงนะฮะ เนี่ยครับ แข็งแรงนะฮะตัวนี้ นะฮะพร้อมแผ่นแผ่นปิดมอเตอร์ด้านหน้าด้วยนะครับแผ่นปิดมอเตอร์ด้านหน้านะครับงานตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ งานตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ มีน็อตให้ครบนะฮะ ใส่ใช้งานได้เลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นคานกลางนะครับกันแผ่นห้อยนะครับ มีมาให้ครบด้วยนะครับตัวนี้ ในชุดประกอบด้วยสามแผ่นนะครับสำหรับมอเตอร์แล้วก็ แบตเตอรี่สามแผ่นนะครับมอเตอร์หนึ่งแผ่นนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้ครับสวัสดีครับ